เออมาฮอดถึงเถียงนาแล้วพี่น้อง บ่อเลี้ยงปลาเพิ่น มีหยังกินแหน่มื้อนี้โอ้ย
เอิ้นกินอยู่แซ่บ
ตำบักหุ่งใส่กะปูพี่น้อง
เข้าไป นี่สนุก
พุ่นน่ะซอยจุก็มีซอยจุซอยจุบ่ทันเอาออกจากถุง ต้มเปื่อย
มาพ่อ
เดี๋ยวโทรหาพัดลมกินก่อน
แจ่วขมฮอดซั้นน่ะ
ขมหอดศาสนาเลยติ
อืม <coughs> ต้มเปื่อย ซอยจุ
ไปแกะมาก่อนนะแม่
ต้มเปื่อย
โซดาไม่ได้ขวดเอานี่เอานี่
เทฟองใส่ ตอนอยู่ถ้วยคุณเด้อ
โอ้แซ่บบ่แซ่บบ่
อุ้ยเปื่อยดีขนาดเลยต้มเปื่อย เบิ่งสมหน้าซอยจุนะ
หือถ่ายรูปก่อน พ่อใหญ่อ้วนน่ะฟ้าวกิน
พุ่นน่ะสมหน้าซอยจุพี่น้อง ยื้อ ซิมซิมซิม
อยู่ไสอยู่ไหน โอ้ยอยากได้น้ำแข็งไหม รู้บ่
อืม
ผู้ใดเอามาส่งแน่น้ำแข็งกับโซดา ถ้านายมายาม เออเอาถ่าเด้อถ่าเด้อ เออเอาจักโซดาจัก5 ขวด เอ๊ะ เงินออกแล้ว